มันจะเป็นข้อดีต่อการสร้างสถานปฏิบัติธรรม เพราะสถานปฏิบัติธรรมจำเป็นต้องใช้เงิน จำเป็นต้องใช้เงิน จำเป็นต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นต้องอยู่รอดให้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้ก็คือไม่ได้ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ที่เหลือปล่อยไปตามเหตุทำอะไรไม่ได้ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าทุกคนสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวหมูทอดแดดเดียวหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้าอร่อยมากทอดเรียบร้อยแล้วจ้าทอดเรียบร้อยแล้วจ้า หมูทอดจ้าทอดเรียบร้อยแล้วกดในตะกร้าได้เลยจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน สินค้าจ้า อุดหนุนของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนของกินจ้าอร่อยอร่อยจ้า อย่าไปซื้อเลยของสายมงสายมูเครื่องรางของขลังอะไรไม่ต้องซื้อมาซื้อของคุณในตะกร้านี่เอาไปแล้วอิ่มแล้วอร่อยราคาก็ไม่ได้แพง อิ่มด้วยอร่อยด้วยแดกได้หลายวันด้วย ซื้อของไปเลย ซื้อของไปเลยจ้า ช่วยซื้อสินค้าทุกอย่างในตะกร้าฉันด้วยจ้า ตะกร้าฉันมีของขายจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งพริกเกลือกะปิ original สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งพริกเกลือกะปิ original 3รสชาติหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานหมูทอดแดดเดียวพร้อมทาน500กรัมสะ500กรัม500กรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อม2รสชาติเค็มนัวหวานกลมกล่อม2รสชาติหมูเก็บในตู้เย็นเก็บได้เป็นสัปดาห์เก็บช่องฟรีซเก็บได้เป็นเดือนจ้ากดซื้อได้เลยจ้าในตะกร้าจ้า เอาพี่ซันมาเป็นเด็กปั้นพี่ซันคือใคร ใครวะ น้ำพริกจ้าน้ำพริก น้ำพริกอร่อยอร่อยจ้า ถ้ากูไม่อยู่ต้องทำการตลาด กูบอกได้คำเดียวถ้าไม่ทำการตลาดของกูอยู่ไม่ได้ ทางเดียวคือต้องทำการตลาดซึ่งทุกวันนี้กูขายของกูไม่เคยทำการตลาดเลย ไม่เคยไปทำจริงจังไม่เคยไปอะไรก็คือกูขายของอย่างเดียวขายคนเดียวขายเอง แต่อีกหน่อยอ่ะถ้าเกิดว่ากูไม่อยู่แล้วอ่ะต้องให้การตลาดมันเดินหน้าเองได้ เพราะทุกวันนี้คนซื้อเพราะกูไงถ้าไม่มีกูก็ไม่ซื้อไงประเด็น โอกาสที่จะซื้อมันยาก หาเร็วจ้าเร็วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทู มะม่วงกับสับปะรดเปรี้ยวไหมเปรี้ยวอมหวานจ้า อมหวานจ้า ส่งฟรีตรงไหนคะตรงโน้นจ้า บอกเขาหน่อยกูพูดตรงนี้ไม่ได้จ้าตรงนู้นจ้า หาเร็วจ้าเร็วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งในตะกร้าเลยจ้า เหมาเท่าไหร่เอามา100,000จบ ไปหาตังค์มาจ่ายไป สาธุสาธุ ขอบคุณมากๆเลย หาเร็วจ้าเร็วจ้า สาธยายทำหน่อยครับไม่สาธยายจ้ากูขายของอยู่ ไปหาฟังย้อนหลังมาโดน อย่าพิมพ์ซ้ำ เหนื่อย น้ำพริกปลาสลิดหวานไหมครับไม่หวานจ้า เป็นรสชาติของต้มยำเลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าทุกคนสับปะรดอบแห้ง มะม่วงอบแห้งสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้า original กะปิ พริกเกลือ original กะปิพริกเกลือจ้า พรุ่งนี้รับแขกที่บ้านจ้า น้ำพริกมุสลิมทานได้ไหม ก็ได้อะนะ เพราะมันไม่มีหมูแต่ไม่มีฮาลาลตัดสินใจเอาเอง ตัดสินใจเอาเองนะกูแนะนำอะไรไม่ได้มึงต้องพิจารณาเอาเอง สั่งวันนี้ส่งวันไหนส่งวันพรุ่งนี้จ้ะ หมูแดดเดียวอร่อยมากจ้ะ หมูแดดเดียวกูอร่อยมากจ้ะแล้วทอดแล้วด้วยประเด็นคือทอดเรียบร้อยแล้วทอดวันต่อวันทอดทุกวันจ้ะ กดซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้ะทุกคนกดซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ ตอนอาจารย์ นี่ฝน อะไรวะ น้ำพริกปลาสลิดหวานไหม กูพูดว่ารสชาติต้มยำ ไม่หวานมึงไม่ได้ฟังที่กูพูดหรือไง นี่จะมาถามซ้ำอีก อยากปลดหนี้ได้เหมือนอาจารย์ตั้งใจทำงานตั้งใจอย่าเป็นหนี้อีกจ้ะ อร่อย ยังไม่ได้อาบเนี่ยกูจะไปอาบน้ำเนี่ยกูรอขายเนี่ย ครบตามจำนวนแล้วกูจะไปแล้วเนี่ย ยอดออเดอร์ก็ไม่ขยับเลยคาอยู่ที่เดิม มึงอย่ามาพิมพ์ซ้ำ เดี๋ยวพิมพ์ซ้ำกูจะให้เขาเป้มึงนะ ใช่เดี๋ยวจะไปโกนหัวด้วยเนี่ย ขายได้บางอย่างขายได้แล้วแต่กูรอถึงยอดกูเนี่ยถึงยอดกูพวกกูจะไป น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่าปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้า ผมยังไม่ยาวยาวแล้วจ้าอันนี้เรียกว่ายาวแล้วจ้า ยาวแทงตามึงได้แล้วจ้าตอนเนี้ย น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้ง3รสชาติพริกเกลือกะปิ original หมูทอดแดดเดียว500 กรัมทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานกดในตะกร้าได้เลยจ้า กดในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า น้ำพริกเก็บได้กี่เดือนเก็บได้2 เดือน ถ้าเข้าตู้เย็นเก็บได้หลายเดือนเลย แต่น้ำพริกปลาทูกับปลาร้าถึงแล้วต้องเข้าตู้เย็นเลยนะ ปลาทูปลาร้าถึงแล้วต้องเข้าตู้เย็นเลย ทำไมหมูแดดเดียวแพงขึ้นมา100แหกตาดูดีๆจ้ะ กี่กรัม ปกติมึงซื้อกี่กรัม แหกตาดู ไม่ได้เพิ่มจ้ะ กูไม่ได้ปรับราคาเพิ่มอะไรเลยจ้ะแหกตาดูก่อนจ้ะ300 กรัมหรือ500 กรัมดูด้วยจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้า หมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานในตะกร้าเลยจ้า <coughs> กูรำคาญพวกที่ไม่แหกหูแหกตาดู ปากพูดไม่หยุด แต่ไม่เคยดูเลยว่ามันเป็นอะไร อ่านหนังสือวันละ2ตัวอักษร ไม่ใช่2บรรทัดนะจ๊ะ2ตัว นึกถึงคนหาเช้ากินค่ำบ้างเศรษฐกิจแบบนี้นึกถึงทำไมเกี่ยวอะไรกับกูกูขายของมึงซื้อมึงก็ซื้อไปสิ กูไม่ได้บังคับให้มึงซื้อนี่อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ มึงจะมาเรียกร้องหาอะไรเดี๋ยวมึงพูดกับกูแบบนี้อีกทีหนึ่งนะกูจะเป้วมึงแล้วนะกูเริ่มว่ามึงเนี่ยปากมึงเริ่มล่อนไปเรื่อยแล้ว เริ่มล่อนไปเรื่อยแล้วเริ่มไม่หยุดปากแล้วเริ่มไหลไหลไหลเพ้อเจ้อไปเรื่อยแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องกลับเข้ามาดูอีกไอ้สันดาน เล่นแล้วเล่นด้วยไปขี้กากลามไปขี้กากเลย ทำตัวไปขี้กากไม่พออย่าลามไปขี้กากอีก ปากไม่มีหูรูด น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งเลยจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งเลยจ้าทุกคน ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้า สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งพริกเกลือกะปิ original จ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าหมูทอดจ้าหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วจ้าหมูทอดจ้าหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วจ้าแดดเดียวจ้า ชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยจ้ามีทั้งเนื้อติดมันและเนื้อล้วนจ้าอยู่ในตะกร้าเดียวจานจ้าสามารถกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้า ทอดเรียบร้อยแล้วไปถึงบ้านใส่ไมโครเวฟ2 นาทีกินได้เลยจ้า อันไหนเผ็ดน้อยบ้างครับมะม่วง อบแห้งสับปะรดอบแห้งรส original หมูทอด ถ้าน้ำพริกเผ็ดทุกอันจ้ะ สึกเธอเป็นพระขายได้ยังไงไอ้สันดานกูเป็นฆราวาสไม่ใช่พระ จะมาไล่กูสึกหาแล้วกูยังไม่ได้บวช น้ำพริกจ้าน้ำพริก น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า สับปะรดอบแห้งจ้า มะม่วงอบแห้งจ้า3รสชาติจ้าพริกเกลือกะปิ original จ้า หมูทอดแดดเดียวจ้าหมูทอดแดดเดียวจ้าทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานจ้า ทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานจ้าไปถึงบ้านทานได้เลยจ้า ขนาด500กรัมมี2รสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมขนาด500กรัมมี2รสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมกดในตะกร้าได้เลยจ้าหนังสือกดในตะกร้าได้เลยจ้า ย่ามก็มีกดในตะกร้าได้เลย น้ำพริกก็มีกดในตะกร้าได้เลย ผลไม้อบแห้งก็มีกดในตะกร้าได้เลย หมูทอดก็มีกดในตะกร้าได้เลย ศีล10ไม่ให้รับเงินทองครับถูกต้องไง อ่ะคุณน่าจะพอละเหนื่อย โอ้ย เหนื่อยมาก อย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้าพิมพ์ซ้ำเดี๋ยวมึงโดนปิดกั้นนะกูบอกก่อนนะ โอ้ย หวัดดีเพื่อน จำเราได้ไหมเบียร์ กูไม่เคยมีเพื่อนเป็นหมา มีกองบุญใหม่หรือยังยังจ้า หมูทอดสองรสในถุงเดียวใช่ไหมไม่ใช่จ้า คนละรสชาติกันจ้าเค็มนัวก็ถุงหนึ่งหวานกลมกล่อมก็ถุงหนึ่งเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจ้า สินค้าทุกตัวมีปลายทางยกเว้นหมูทอด สินค้าทุกตัวมีปลายทางยกเว้นหมูทอด สาธุ เอาหมูมีชีวิตหรือเอาหมูตุยแล้วก็ต้องหมูตุยแล้วสิจ๊ะ วันนี้ไม่มีน้ำพริก6กระปุกมีจ้ะกดดูดีๆจ้ะ แหกตาดูก่อนจ้ะ ไม่แหกตาดูแต่โวยวายไว้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวจะไปแล้วขอตัวนะทุกคนเดี๋ยวต้องไปโกนหัว ตั้งแต่เจอคนตื่นธรรมผมไม่เคยนอนเลยครับเอาทำไมล่ะ เป็นอะไรทำไมไม่นอน ตื่น เพราะตื่น เหรอ มุกอะไรอ่ะ มุกแป๊ก หมูแดดเดียวทำเองหรือเปล่าคะก็ทำเองสิจะให้ใครทำล่ะ ก็โรงงานที่กูทำผลิตอยู่เนี่ยทำ ก็ของกูเท่านั้นเนี่ยกูทำเองจ่ายทุกอย่างของกูทำเองหมดอ่ะจะให้ใครทำล่ะ อาจารย์ไม่ส่งกูไม่ส่งอะส่งทำหาอะไร ซื้อของในตะกร้านะทุกคนไปแล้ว ของกูอร่อยของกูของดีของกูมีอย.ทุกอันนะไม่ใช่ว่าเล่นๆขี้ๆนะมึง กูทำทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นของดีของปานีต ดีที่สุดเท่าที่กูจะทำได้แล้วเนี่ย อุดหนุนของในตะกร้ากูด้วยสินค้าในตะกร้ากูด้วยจ้ะ ช่วยซื้อของหน่อย ของในตะกร้าซื้อเลย อร่อย โอ้ พระ ว้าว โอ้ โห เฮ้อ เอาสิ เออเอาสิ โอ้ เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี เฮ้ยสวยอ่ะ ซื้อของจ้ะอยากรู้อะไรซื้อของในตะกร้าจ้ะ ถ้าซื้อของในตะกร้าเดี๋ยวกูเผื่อจะเมตตา ให้ดู ถ้ายอดไม่ขึ้นก็ไม่ให้ดูจ้ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อู้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ซื้อของในตะกร้าจ้ะทุกคน ซื้อก่อนจ้ะไม่ซื้อกูก็ไม่เปิดให้ดู อ้าว แมลงอะไรอ่ะผึ้งเหรอ โว้ สำหรับดิฉันไม่มองว่าการทำนายทายทักเรื่องชื่อหรือตัวเลขเกี่ยวข้องอะไรกับฌานหรือคุณวิเศษในทางศาสนาแต่มองว่ามันเป็นแค่เครื่องของศาสตร์การเล่นกลซึ่งเป็นเครื่องมืออัน หนึ่งที่มีไว้สำหรับโน้มน้าวให้คนเชื่อถือเท่านั้นอันนี้ความเห็นส่วนตัวเฉยๆนะคะ จริง มึงจำไว้การทายตัวเลขการทายชื่อ เป็น skill ของนักมายากล ตามนั้นเลยจ้ะไม่ใช่คุณวิเศษแห่งฌาน ฌานไม่มีคุณวิเศษแบบนี้ ก็จริงของคุณแพรรี่ กูอ่ะไม่ค่อยอยากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ จริงถ้ากูวิพากษ์วิจารณ์นะกูวิพากษ์วิจารณ์แรง กูวิพากษ์วิจารณ์เมื่อไหร่นะมีสะดุ้งกูบอกเลยมีกรี๊ด แต่กูไม่อยากทำ มึงจะเห็นได้ว่านานๆทีกูจะวิพากษ์วิจารณ์สักทีหนึ่ง กูไม่อยากวิจารณ์เยอะถ้ากูวิจารณ์เยอะนะกรี๊ดกูบอกเลยเวลากูพิมพ์แต่ละอันเป็นไงล่ะกรี๊ดทุกอันนานๆที่กูจะพิมพ์สักอันหนึ่ง ถ้ากูทำจริงจังเหรอแซบ แซบลืม นี่ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะ ฝนยังตกต่อเนื่องไม่หยุดเลย ว้าว น้ำพริกจ้ะน้ำพริกน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งกดในตะกร้าเลยจ้ะหมูทอดแดดเดียวจ้ะ หมูทอดแดดเดียวในตะกร้าเลยจ้ะ ทอดเรียบร้อยแล้วกดในตะกร้าได้เลยจ้ะทุกคน หมูทอดอร่อยมากจ้ะทุกคนหมูจ้ะหมูแดดเดียวจ้ะ น้ำพริกจ้ะน้ำพริก ผลไม้อบแห้งจ้ะผลไม้อบแห้ง โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหไม่ธรรมดาเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากบอกเลยงานนี้ใช่ โอ้โห สุด อู้ อันนี้สุดมากกูชอบ อันนี้เลยอันนี้เลยแคปก่อนแคป กูไม่ได้ดูอะไร กูดูเฟอร์นิเจอร์ที่จะซื้อเข้าออฟฟิศ คือกูอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันแบบอยู่ไม่นานอ่ะมึงเข้าใจปะ โต๊ะไม้อัดอย่างเงี้ยกูไม่อยากได้กูจะซื้อเป็นไม้ทั้งหมดไม้จริง ไม้สัก อีพวกเนี้ยอยู่ได้นานยาวๆอีพวกโต๊ะไม้องไม้อัดอะไรพวกนั้น อยู่แบบ ไม่นานก็พัง นี่โอเคกูไม่ชอบแบบนั้น ไม่ work จะซื้อก็ซื้อให้มันทนๆหน่อย อย่าเอาแบบถูลู่ถูกลางมาเอาแต่สวยแต่ไม่มีคุณภาพ โว้ โอ้ยอดไม่ขึ้นเลยไปดีกว่า ปั่นไม่ขึ้น ไม่ต้องดูนะจ๊ะเพราะปั่นไม่ขึ้นจ้ะ เพราะมึงไม่ได้ซื้อของหาอะไรกูเพิ่มขึ้นเลย ไม่ต้องดูจ้ะ กูดูคนเดียวพอ ไม่ต้องดู สันดาน โว้ โอ้โห ไม่มีอะไรดีไปกว่าของในตะกร้ากูจ้ะ นี่ว้าวสุดแล้ว ว้าวสุดในตะกร้าจ้ะ กดซื้อของในตะกร้าจ้ะ ตะกร้ากูคือที่สุดจ้ะ ซื้อนี่จ้ะจบเลยทีเดียวรู้เรื่อง นี่ ที่กูว้าวนี่ว้าวนี่จ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้ะทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงแห้งกวนในตะกร้าเลยโอ้ หมูทอดแดดเดียวจ้ะหมูทอด หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานเลยว้าว หมูทอดจ้ะ น้ำพริกจ้ะสับปะรดแห้งมะม่วงแห้งจ้ะ กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะตะกร้าจ้ะ ตะกร้า ที่กูว้าวูวีว้าทุกอย่างก็คือตะกร้าจ้ะ เจตนงเจตนาก็คือวิ่งไปที่ตะกร้าจ้ะไม่มีอย่างอื่นจ้ะ ไม่มีอะไรเคลือบแฝงไม่มีอะไรแอบแฝงจ้ะตะกร้า